สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับเกม Werewolf นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นนะครับเริ่มแรกนะครับเริ่มจากการกดเริ่มเล่นแล้วก็กดเล่นทันทีเลยนะครับ ระบบก็จะสุ่มบทบาทต่างๆให้เรานะครับก็จะมีทีมชาวบ้านแล้วก็ทีมหมาป่านะครับผม มาดูว่าผมจะได้บทบาทอะไรนะครับอ๋อผมได้บทบาทชาวบ้านนะครับได้บทบาทของผู้มีลางหรือว่าเซียนะครับ บทบาทของผมก็เป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดของชาวบ้านนะครับบทบาทนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ ตอนคืนหน้าที่ของผมก็คือส่องว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนนะครับโอเคถ้าอยู่ฝ่ายหมาป่าพอกดไปถ้าขึ้นร้ายก็คือเป็นหมาป่าแน่นอนนะฮะ นี่ครับแบบนี้นะฮะ ก็ผมก็จะพิมพ์ว่า2ร้ายนะฮะเพื่อให้เพื่อนๆรู้ว่าผมเป็นลางแล้วก็ให้รู้ว่า2ร้ายแล้วก็ให้โหวตฆ่านะครับ แต่ถ้าผมส่องคนดีทีมแบบชาวบ้านธรรมดาหรือเป็นบอดี้การ์ดเป็นหมอก็จะขึ้นคำว่าดีนะครับ ยกเว้นแบบพวกที่แบบมีแบบพลังเยอะๆเช่นแบบผู้ส่งสารก็อาจจะ ขึ้นว่าไม่ทราบฝ่ายนะครับหรือว่า คนบ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ค่าเบอร์9นะฮะ โอเคผมก็ส่งไปนะฮะ2ร้ายนะฮะ โอเคก็จะมีบทบาทหลายอย่างมาสันตินะฮะหรือว่าอะไรก็ตามนะ โอเคนะครับ แล้วก็ อันนี้เบอร์อะไรตายเบอร์9ตายเป็นผู้คุมขังนะฮะโอเค เบอร์2เงียบเงียบนะฮะแสดงว่า <laughs> หมดทางจะสู้แล้วนะครับหมดทางจะสู้จริงๆนะฮะ โอเคข้อมูลวันนี้ก็มีนั่นจะมีประมาณนี้นะเบอร์2บอก13นะ จริงหรือเปล่านะฮะเบอร์2บอก13จริงหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เกิดการด่ากันขึ้นอะไรครับกูดำอะไรนะครับเบอร์10นะฮะโอเค ผมก็จะบอกให้เพื่อนๆจิ้ม2นะฮะโอเคเพื่อความชัวร์เขาเรียกว่า ความไม่ลังเลที่จะจิ้มเบอร์2นะฮะเดี๋ยวไปจิ้มเบอร์อื่นมั่วซั่วนะครับเพราะผมคือผู้มีลางนะครับ เบอร์ผมบอกว่าใครขยับก่อนด้วยเป็นเกย์ใช่ไหม ทุกคนก็จะโหวตไปที่เบอร์2นะครับก็คือ หมาก็คือผมว่าน่าจะไม่โดน โหวตตายเพราะว่ามันมีหมาสันติก็คือความสามารถของหมาสันติก็คือจะสามารถปกป้อง ผู้เล่นจากการถูกประหารได้1ครั้งนะครับต่อเกมนะครับผมก็เชื่อว่า หมาสันติก็จะใช้ความสามารถแน่นอนนะฮะ นั่นนะเห็นไหมครับถูกปกป้องนะฮะ โอเคไม่เป็นไร คืนนี้ผมจะส่องใครดีส่องอันนี้โอ้ แม่นจริงๆนะครับผมเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เบอร์2กับเบอร์11นะครับก็ ขึ้นไลฟ์ก็แสดงว่าหมาแน่นอนนะฮะ หมา1,000,000%นะครับทีม ฝั่งไม่ดีนะฮะเราเป็นทีมคนดีนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็ คือคลิปนี้ก็จะในแสดงให้เห็น การเล่นแบบฝ่ายชาวบ้านก่อนแล้วกันนะครับโอเค ดูซิใครตายอ๋อไม่มีคนตายเหรอ ไม่มีคนตายครับโหเป็นไปได้ หรือว่าแบบ หมอพยาบาลปกป้องถูกคนนะครับ โอเค ให้ทุกคนยิง2ไม่ใช่ให้อันนั้นยิง2แล้วก็โหวต11นะไอ สารเตี้ยนะครับเอ้า ยิง11โอ้ไม่เป็นไรครับมีค่าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวให้ผู้ส่งสารนะครับหรือว่าสสชุบผมขึ้นมาได้นะครับตอนแรกบอกให้ยิง2แล้วก็บวก11นะครับไม่เป็นไร ก็คือ เบอร์11เนี่ยก็เป็นลูกหมาป่าหน้าที่คุณสมบัติก็คือ เมื่อตายเนี่ยก็สามารถ ลากคนมาตายตามได้คนหนึ่งนะฮะก็เขาก็ลากผมตายตามนะครับเพราะว่าผมเป็นบทบาทที่ โหดที่สุดนะครับในชาวบ้านนะครับ โอเค เบอร์2ต้องรอลุ้นนะครับว่าเป็นหมาอะไรนะครับ โอเค ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็จะโหวต2นะครับ โอเค พอเวลาเนี่ยเบอร์13นะครับที่เราเห็นขึ้นบทบาทนะ ว่าสารเตี้ยก็คือ เบอร์13เนี่ยก็ได้ยิงนะบทบาทก็ถูกเปิดเผยนะครับได้ใช้บทบาท นะครับ สารเตี้ยก็ ใช้ความสามารถได้2อย่างนะฮะต่อเกมนะครับ ก็คือยิง1ครั้งแล้วก็สามารถเปิดบทบาทของ คนนะครับได้1ครั้งนะครับโอเค ทุกคนโหวตเบอร์2นะครับก็ เนี่ยใครเขียนยิง10อะไรวะ โอเค2ตายนะครับเรียบร้อย โอเค แล้วละผมก็เขียนว่าให้สสชุบผมทีนะครับแล้ว ก็จะดูว่าสสเบอร์อะไรนะครับเราก็ถามสสว่าสสเบอร์อะไรหรือเบอร์ไหนนะฮะโอเคสสก็บอกมาแล้วนะครับ อะไรสสชุบสส14ชุบอ๋อมีสสอ๋อมีสส2คนเหรอครับอู้เกมนี้อ๋อมีสสเบอร์1กับสสเบอร์14นะฮะ โอเค จัดเลยฮะ ผมกลับขึ้นชีพแล้วครับ <laughs> ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีชาวโลกนะฮะโอเค อะไรอ่ะ ผมต้องการอะไรที่น่าสนใจกว่านี้คืออะไรไม่เข้าใจโอเค13เปิดบท15ให้ที โอเค13นะครับก็ใช้ความสามารถคือยิงไปแล้วเหลืออีกอันนึงก็คือเปิดบทบาทของใครก็ได้นะครับสามารถเปิดบทบาทได้นะฮะโอเค ทักมาได้ IG โอ้ไม่เอาครับ <laughs> อ๋อ13เปิดไปแล้วนะครับ 4D นะโอเค คือไม่บอกบทนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ฝ่ายร้ายรู้นะครับเผื่อเป็นแบบคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับ12บอกช้าผมบอกช้านะฮะขออภัยนะครับ คือถ้าเขาเนี่ยเวลาพิมพ์เลขมาเนี่ยใช่ไหมครับเลขของเราเนี่ยก็คือเรามันจะเห็นเป็นข้อความสีชมพูนะฮะโอเคตอนนี้ผมก็จะคัดกรองคนก่อนว่า ใครเป็นคนดีนะฮะโอเค ก็มี1 4 12 13 14ดีนะครับ ทุกคนก็ต้องโหวตเบอร์10สิครับท่าน เพราะว่า ใช่ป่าวะ12สาบมั่วละ10นี้มั่วนะฮะ10นี้น่าจะ หมาไม่ก็สาบนะครับ โอเคจัดการ บาย10เอ้า ทำไมไม่ถูกโหวตอ่ะใครปกป้องอ่ะ โอเคครับ15ดีนะครับ เบอร์10นี่ บทอะไรไม่แน่ใจก็คือ ผมว่าคนที่มาเล่นบท หนูน้อยผู้ใส่ซื่อเนี่ย เล่นบทหนูเนี่ย คือบทมันเนี่ยก็สามารถปกป้องเหมือนหมาสันติเลยนะครับก็คือปกป้องผู้เล่นที่ถูกประหารได้คนหนึ่งนะมันน่าจะกวนนะครับคนที่เล่นบทนี้นะครับ ก็รู้ว่า10มันร้ายนะครับก็ เห็นไหมหนูน้อยนะฮะ ก็ยังปกป้อง10นะฮะ อ้าว ผู้ส่งสารสสเราตายแล้วนะครับโอเค15ดีฮะ โอเค10ไม่ อ๋อโอเคผมถามว่า ใครบทหนู น้อย มันกวนนะ อยากรู้จริงๆนะฮะ บทหนูน้อยเนี่ย ไปป้อง10เฉยเลยปกป้อง10เฉยนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะกดสตีน เราเองไอ้10นี่มั่วแล้ว10เนี่ย10นี่มั่วแล้วมาเราองค์เราเอง10อ่ะ12สับเฉย12สับเฉยเชื่อเราอะ เออ สับได้ไงครับ10นี้น่าจะมั่วแล้ว ก็ให้ทุกคน บท10เหมือนเดิมนะครับ โอเค กดโหวตไปเลยเพื่อน จิ้ม10อย่าไปสนใจอะไรนะครับจิ้มไปนะครับ10เออ จิ้ม10ไปนะครับอย่าไปสนใจนะฮะ ไอ้10นี้บอก iPad คิดแบตหมดก็เรื่องของมันนะฮะบอก12แบต iPad หมดไม่ได้ใช้ iPad ครับโทษที ใช้มือถือเล่นครับ บ๊ายบายนะครับลาสู่โลกแห่งความตายนะครับเบอร์10ปิ้ว นะเห็นไหมสาบส่งโอ้โหเป็นสาบ โอเค16ดีครับผมส่องเจอแต่คนดีๆนะครับ ท้ายๆเนี่ย ก็มาเช็คหน่อยว่าใครแบบ ใครดีบ้างนะมาคัดกรองคนนะครับโอเค วิธีการคัดกรองคนก็เราก็ทราบได้นะที่ผ่านมาเราเล่นเกมเราส่องใครได้หรือว่าใครมีบทบาทอะไรได้เปิดบทหรือยังครับแล้วก็พิมพ์คัดกรองคนนะครับเพื่อ ทีมที่ดีเนี่ยจะได้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนดีบ้างนะครับ เอาแล้วหมามันค่า16เฉย โอเค การคัดกรองคนเนี่ยครับทำให้ ทีมชาวบ้านเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงนะครับ โอเคจะได้รู้ว่าใครยังไม่อยู่ ในฝ่ายดีที่เราพิมพ์บ้างนะครับจะได้คัด เรื่อยๆนะครับ ถือว่าเกมนำนะครับเกมนำ โอเค5 6 7 15โอเค อันนี้คือน่าสงสัยนะครับเรายังไม่ทราบนะฮะว่า คนเหล่านี้นะฮะเป็นตัวอะไรตอนนี้หมาเหลือ2ใช่ไหมคนบ้าเหลือ1ฮะแต่ถ้าเราโหวตคนบ้าเนี่ย ในการประหารคนบ้าก็จะชนะนะครับเป็นบทบาทเดียวนะฮะก็ระวังด้วย โอเค ก็เหลือสสคนหนึ่งใช่ไหมใช่ป่าวะ มีผู้แฝงตัวด้วยนะครับ ผู้แฝงตัวก็เป็นบทบาทเดียว15บอกก็เรากันไง เดี๋ยวนะ15อ๋อใช่ใช่ผม ก็ลืมไปไงผมก็ส่อง15ไปแล้วว่าดี ครับขอโทษนะครับ15ผมผิดไปแล้วนะ ใครดี มีคนเปิด6นะฮะ ไอ้7เปิด13เปิด เอา7 7ไปเลย7เปิด13นะฮะ13เป็นสันเตี้ยเป็นคนดีนะฮะ4บอก13สันเตี้ยถูกครับถูก อ้าวกูบ้าเฉย หรือเป็น6วะ อ้าวสวยเป็นหมา กูบ้าเฉย โอเค6ไม่ทราบ โอเคผมจะเขียนนะครับ6โอเค ไม่ทราบนะครับมทก็คือไม่ทราบฝ่าย ก็คือผมไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนนะถ้าสมมุติว่าเป็นชาวบ้านก็คือแบบจบนะ แต่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ชาวบ้านถ้าเป็นคนบ้าเนี่ยแล้วเราโหวตเนี่ยก็จบนะเพราะว่าคนบ้าก็ขึ้นว่ามทนะฮะหรือว่า ผู้แฝงตัววะนะครับอันนี้เราไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ แต่เราเพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไรนะฮะ หมอตายแล้วนะครับเบอร์4โอเคแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนปุ๊บ แล้วก็มีกดปุ่มเพื่อลดเวลานะฮะ โอเค ปุ่มซ้ายมือเมื่อกี้นะครับด้านล่างนะฮะก็เป็นปุ่มลดเวลานะ โอเคเดี๋ยวเราเช็ค แชทหน่อย5 6เคลม เนี่ยหมายความว่าก็คือบอกบทว่าคืออะไรบอกมาเลยเพราะอยู่ท้ายเกมแล้วนะครับบอกมาได้เลยนะครับ ก็คือเคลมบทมาได้เลยนะครับว่าบทอะไรกัน นะครับ เพื่อนก็บอกนะครับว่ามอทอน่าจะบ้านะฮะใช่นะฮะ น่าจะนะครับน่าจะบ้าน่าจะนะครับ หรือจะเป็นผู้แฝงตัวก็ได้นะครับ โอเคเราต้อง อีก5วิครับโอเค พร้อมโหวตนะฮะเดี๋ยวเราโหวตใครดี โอเค เอา5ได้ป่าวไม่รู้ว่าผมจริงมาแล้วไม่รู้นะครับต้องดูเพื่อนนะเปิดตามหรือเปล่า เพื่อนนี่ต้องเชื่อใจผมนะครับเพราะว่าผมเป็นแบบผู้มีรางนะครับเซเป็นหัวหน้าของพวกคุณนะครับ อ้าวไอ้6เบอร์โหวตผมเฉยเลยนะฮะทรงน่าจะบ้าแล้วนะทรงนี้ โอเค โอเค6มันโหวตผมเฉยเลยนะ เอาละ โอ้ยหมาสวยงามครับโอ้โห ชาวบ้านชนะครับโอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Werewolf นะครับก็ เล่นง่ายๆนะครับอยู่ทีมชาวบ้านนะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็จะเป็นการนำเสนอแบบทีมชั่วร้ายบ้างครับทีมหมาบ้างนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Petch Hell นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับเกม Werewolf นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ถ้าชอบตรงไหนหรือว่าอยากคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ